อย่าลืมสแกน QR Code เข้ากลุ่มไลน์เพื่อรับข้อมูลข่าวสารเทคนิคพิเศษต่างๆด้วยนะครับ
กระสือกลางวันมันเป็นหญิง มีทุกสิ่งธรรมดาธรรมดา
สวัสดีชาว Maple Story ทุกท่านนะครับ ใน LVG ระดับหายนะนะฮะ ก็ต้องทำแต้มรูนนะครับให้ได้ 1,530,000 นะฮะถึงจะสามารถปลดล็อกได้นะครับ แล้วก็ต้องมีเลเวล 178 นะฮะ ซึ่งในระบบนะฮะต้องการพลัง 300 ล้านขึ้นไปนะครับ ซึ่งผมพลังอยู่แค่ 160 ล้านนะฮะ แล้วก็เลเวลก็พอดีกับด่านเลยนะครับ ซึ่งค่อนข้างจะยากเหมือนกันนะครับ ก็มาดูกันว่าจะผ่านหรือเปล่านะฮะ ซึ่งผมก็ย้ายจากอาชีพโจรมาอาชีพปืนแล้วนะครับ ดังนั้นนะฮะก็ไม่ควรยืนปะทะแบบโจรนะฮะ ต้องยืนเป็นระยะห่างนะครับ รักษาระยะให้ดีนะฮะ แล้วก็ค่อยๆโจมตีไปนะ ถ้าเกิดโดนเข้าใกล้ก็ กระโดดหนีเอานะครับ ซึ่งช่วงหลังๆนะฮะก็ไม่มีใครใส่สัตว์เลี้ยงระดับ SR แล้วนะฮะ ก็จะเป็น UR กันหมดนะครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้ใส่ SR เข้ามาช่วยแล้วนะฮะ ในส่วนของ ด่านระดับนี้นะฮะ ดูแล้วก็ตีไม่ค่อยเข้านะฮะ ขนาดผมเน้นที่ damage อย่างเดียวนะฮะสำหรับตัวนี้นะฮะ เวลาลดไวกว่าเลือดนะครับ ดูเหมือนว่า มันจะไม่ไหวนะครับ ตีไม่ค่อยจะเข้าเท่าไหร่นะฮะ วิธีการก็เหมือนเดิมนะครับ ก็เปิดเสียงไว้นะครับ เพื่อฟังเสียงบอสนะฮะ ถ้าเกิดมีเสียงดังสู้ขึ้นมาก็ให้ปิดฝาก skill นะฮะ มิฉะนั้นนะครับเราจะ skill rate ฟรีไปนะฮะ ทำให้เราเสียเวลาในการ reload ใหม่นะครับ นะฮะพอเราสามารถตีทำ damage ได้นะฮะก็ให้ กด ฝาก skill เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ยืนชนยังจะไม่ไหวเลยนะฮะ แถมยังมี skill ผลักกระเด็นด้วยนะฮะอันนี้ ไม่เหมือนบอสตัวระดับ ที่ต่ำกว่านี้นะฮะ มันไม่มี skill เตะให้เรากระเด็นนะฮะ เนี่ยมันยิงกระเด็นตลอดเลยนะฮะ แล้วก็แรงมากๆเลยนะครับ ขวดเลือดนี่จะรีไม่ทันแล้วนะฮะ เวลาก็เหลือแค่60วินะฮะ ซึ่งเลือดนี่ยังไม่ถึงครึ่งหลอดเลยนะครับ ถ้าเป็นอาชีพอื่นนะฮะ ก็อาจจะตีง่ายกว่านี้นะฮะ เพราะว่าสามารถสร้าง damage ได้ดีนะ อย่างเช่นโจรนะครับ มันมี skill ที่เป็นพวกพิษนะฮะ ลดเลือดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ จาก HP นะฮะ มันจะทำให้ทำ damage ได้ดีกว่านะฮะ อันนี้ก็พลาดนะครับ กดปิดฝาก skill ไม่ทันนะ ก็เลยเสีย skill rate ฟรีไปนะครับ เวลานะฮะเหลือแค่ 30 วินะ แต่ว่า หลอดเลือดนี่ยัง 50-60% นะครับ ก็คงจะไม่น่าทันนะ เหมือนจะไม่ไหวนะฮะ สรุปว่าพลังนะฮะ 160M ไม่สามารถตีได้นะครับ ดังนั้นจะต้องรอเลเวลนะฮะ ถ้าเกิดเลเวลละมากสักประมาณสัก5เลเวล6เลเวลก็อาจจะตีง่ายขึ้นนะฮะ ก็สักเลเวล180 ขึ้นไปนะครับ ค่อยมาลองใหม่อีกทีนึงนะฮะ หลังเลเวล180 นะฮะ ถ้าให้ดีก็ 185 นะครับ ส่วนพลังนะครับ ถ้าสามารถดันได้ไปถึง 200 ล้านก็จะยิ่งดีนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ